2 สื่อมวลชน
มาเลย
2 จากดาวกระจาย 1 จากเดลินิวส์1นะครับแล้วก็
เรียงเลยนะ5ตำแหน่งนะครับเชิญเลยนะฮะ
ผมทบทวนกติกาอีกทีหนึ่งนะพี่เชนนะ
ถูกต้องครับพี่ไก่ครับ
เรามีนะฮะเพียงดอกเดียวกุญแจสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับที่ไขได้ใครไขได้ในคันนี้รับไปเลย
ค่ะ และน้องเจนก็ยืนยันว่าภาษีก็ไม่ต้องเสีย
ง่ายๆ
ค่ารถก็ไม่ต้องเสีย
จ่ายให้หมด
ใช่
ถูกไหมคะ
จ่ายให้
ฟรีทุกอย่าง
จ่ายให้หมด
1 2 3 4 5เดี๋ยวตอนนี้นะฮะ ดอกจริงสมมุติผมเป็น พี่เอกกี้ดอกจริงอยู่ในมือผมนะครับนี่นะฮะ
เดี๋ยวพี่เอกกี้ไม่พูดครับ
อ๋อเหรอ
พูดค่ะพูดค่ะพี่ต้องพูดอย่างนี้
อยู่ในมือนี้แล้วค่ะ
ดอกจริงอยู่นี่นะเดี๋ยวขอไขให้เป็นขวัญตากันนะครับ OB ฮะ
มา
สลับ OB 2มาให้หน่อยนะฮะ บอกแล้วว่า Amado Feel It ทำอะไรต้องพิสูจน์ได้ไม่โพสต์ว่าขายดีแต่พิสูจน์ว่าเราขายดีจริงนะ
โอ้ นี่ไง
ครับเราไม่ถนัดสร้างภาพนะ สรุปขายไม่ได้หน้าแตกเลยเว้ย นะฮะ ขายได้ไหม ไม่ได้
ได้นี่ไง
ได้แล้วค่ะเปิด
นี่ดอกนี้นะดอกนี้นะ โอเค
ถ้าเกิดใน5ดอกนี้ไขได้ทุกดอกก็เอาไป5คันเลยนะฮะ
เฮ้ย เขามีคันเดียว
อ่ะมาข้างหน้ามาข้างหน้า
ได้คันเดียวนะ นี่อันนี้
นี่จ้องดีๆจ้องดีๆ
ไอ้ที่ไม่ได้ที่อยู่ในนั้น4อันแล้วนะครับ
เอาแล้วนะ1 2 3ไปแล้ว
วาดหน่อย
เฮ้ย
เจนเดี๋ยวก่อนนี่พี่ถาม
วาด
ครับ
เผื่อ
ครับ
พี่สมมติว่าคนหนึ่งเนี่ยสมมตินะเหตุการณ์สมมติคนแรกได้รถแล้วอีก4คนเจนจะปล่อยยืนหน้าทำตามหน้าไม่ถูกหรอ
สมมุติครับ เอาไง
เขาจะได้อะไรอ่ะ
มีอะไรไหม
เอาไงดี
เจนต้องประชุมสดแล้วล่ะ
ผมต้องกราบเรียนท่าน CFO นะฮะเพราะบริษัทเราจะเข้าตลาดหุ้นนะครับผมเป็นแค่ CEO ตัวตาดำๆนะฮะ
เราจะทำยังไงดีคะคุณพาวเวอร์
คนละ
คนละ 5,000 โอ้โห
โอ้ มึงก็ประหยัดจังเลยนะไอ้ CFO นะ
ยังไอเลยเหรอครับ
โอ้
คุณไม่มึงอ่ะ
ครับ
คนละ 10,000 ใช่ไหมครับ
หมื่นเหรอหมื่นเหรอ
คนละหมื่นและทองทองใช่ไหมทองเหลือเปล่า
ทองเหลือไหม
ทองเหลือเปล่า
ทองอีกเท่าไหร่อะทองอีก
มีทองอีก
ฮะ คนละหมื่นและทองอีก2 เส้นครับผม ได้เลย
โอ้โห
เธอต้องให้ส่วนต่างฉันนะคนที่ไม่ได้ฉันไปดิวมาให้อ่ะ
เดี๋ยว ช่วยกันกวนก่อนช่วยกันกวนก่อนเดี๋ยวเขามองเห็น
ฉันได้อะไรจากการกระทำนี้
กวน ช่วยกันกวนก่อนนะช่วยกันกวนก่อนครับทีมผู้บริหารของเราทั้งหลายนะฮะ
อ๋อ ตายแล้ว
กวนครับกวนครับ กวนครับ
ส่วนคนที่ได้รถก็อยากได้ทองด้วย
กวน คุณแม่ฮะคุณแม่กวนหน่อยฮะ
โอ้ยคุณแม่
คนที่ได้รถแล้วไม่อยากได้รถอยากได้ทองบอกเรานะ
โอเค เดี๋ยว
ก็
ผม
ฮะ
บอกได้เลย
ขอส่วนตัวฮะขอส่วนตัวครับนี่
ทำอะไรครับ
อะไรคะ
ให้ลูกพี่ผมกวนให้หน่อยฮะ เห็นกันมาตั้งแต่กล้องฟิล์มอ่ะฮะโอ๊ยเอาไปเลยเหรอ <laughs> ขอบคุณมากพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มา
น้องเชนเราใช้รีโมทได้ไหมอะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวต้องไปติดเพิ่ม <laughs>
อยู่แล้ว
เราจะเริ่มจากใครก่อนดีครับ
ต้องไปติดเพิ่ม
เอามาเอาคนทั้งบ้านก่อนก็ได้นะฮะคนละดอกเลยนะ
หนูเลือกไปเลย1 ดอก
โอ๊ยตื่นเต้นอ่ะ โอ้ถ้าออกเลยอ่ะ
แล้วก็น้องพิมพ์น้องพิมพ์น้องพิมพ์ น้องจะให้น้องพิมพ์หยิบให้หรือหยิบเอง ไม่เอา
อย่าพิมพ์บอกว่าน้องเบลล่าบอกไม่หยิบเดี๋ยวโดนดูไม่หยิบ
<laughs> น้องพิมบอกไม่เอา หยิบเองนะฮะ
เดี๋ยวพอไม่ได้ก็จะมาด่ากันลงเฟซบุ๊ก
สลับกันครับสลับกันครับเชิญครับ
มาที่คนทางบ้านบ้าง
ดีๆนะนะโมมะเอาอุกมะเอาอุกขอให้ได้นะ สลับมาครับพี่เดี่ยวมาบินนะ
ดาวกระจาย
และดอกสุดท้ายครับดอกสุดท้ายครับ
ภาวนาให้คนแรกได้เลยภาวนาให้คนแรกได้เลยภาวนาให้คนแรกได้เลยงานมันจะได้กระชับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเข้ามาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเข้ามา
เอาสรุปหาไม่เจอ อะไรพี่ว่า
ใครอยากไขก่อนครับในนี้ใครอยากไขก่อน
มีใครอยากเสียสละไหม
คุณไม่มีใครยิ้มเลยค่ะทุกคนน่าเครียดมากเลยทำไมอ่ะ
ใครอยากไขก่อน
คุณ บรรยากาศตึงเครียดค่ะ
เอาคนไหนก่อนชี้มาคนไหนดี
ไป
เกมโชว์คนไหนดี
คนไหนครับ
คนกลางคนกลาง คนกลางฮะเพราะว่าหยิบคนหลังสุดครับ
อ่ะ
มา ถ้าคนนี้เดี๋ยวชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
มาดู
พี่เอ็กซ์มาจากไหนครับ อ๋อมาจากจังหวัดอะไรฮะ
เทพครับ
อยู่กรุงเทพอยู่เขตไหนครับ
ลาดพร้าวครับ
พ่อชื่ออะไรครับ
ไม่ต้องถามถึงพ่อ
ไม่อ๋อไม่ต้องนะฮะอ้าว
ไม่ต้องถามพ่อ
มาเลยครับคนแรก
จากลาดพร้าวนะครับผมคนแรกจะได้เลยหรือเปล่า
ถ้า โอบีซูมเข้าไปฮะ
ได้เลย
ถ้าได้นะฮะก็ได้ไปเลยนะ
ได้เลย ได้เลย
ได้ไหม
ไม่ได้ครับผม
ได้
ยังรอดยังรอดเฮ้ย เฮ้ยนายขอใครให้ช่วยทีว่าไม่ได้ฮะ
พี่เชนไขหน่อย
ไม่ได้นะ เฮ้ยไม่ได้จริงไม่ได้จริงเฮ้ย
แต่ไม่เป็นไรได้10,000กับทอง2
เดี๋ยว
เส้น
ไปทางซ้ายก่อนนะรับมาทีมงานเลยรางวัลเล็กเชิญนะเชิญนะ
คนต่อไปคนไหนดีครับ
รับเลยฮะ
คนไหนต่อ
คนไหนต่อดี
คนไหนดีพี่ เอาไงวัดใจกันป่ะ
สมพิษไหม
วัดใจกันป่ะ น้องพิมพ์
คุณสมพิษจากเจเนนิว
น้องพิมพ์ของเรา
น้องเบลล่า
ไทยเลยฮะ
ค่อยๆนะ 1 2
น้องพิมพ์ยืนเชียร์เดี๋ยว เปิดให้ดูหน่อยทางนี้
เปิดหน้าหน่อย1 2 3ไขนะครับได้ไหม
ใช่ใช่ไหม ขอเสียง น้องพิมพ์มอบโชคนะ เบลล่าของเรานะครับ โอ้โห สุดยอด
โอ้ตายแล้วสมพิษดีใจด้วย
เฮ้ย รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้สุดยอด
โอ้โห เดี๋ยว